สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Our History The Channel Board Game รายการที่ผมจะเล่าประวัติศาสตร์เกี่ยวกับบอร์ดเกมให้ฟัง วันนี้เราจะมาพูดถึงเกมที่มีธีมเป็นประเทศญี่ปุ่นอีกครั้ง จริงๆ ผมเคยเล่าเกี่ยวกับเกมที่มีฉากเป็นประเทศญี่ปุ่นไปแล้ว แต่ก็อย่างที่เราทราบกันนะครับ ญี่ปุ่นเนี่ยเป็นประเทศยอดนิยมของทั้งคนไทย ชาวตะวันตก แล้วก็นักบอกแบบบอร์ดเกมเอง ก็เลยมีเกมมากมายที่มีธีมมีฉากเป็นประเทศญี่ปุ่น วันนี้เราก็จะกลับมาคุยถึงเกมที่มีฉากเป็นประเทศญี่ปุ่นกันอีกครั้งหนึ่ง โดยเราจะเริ่มจากเกม Hanamikoji นะครับ ก่อนอื่นเรามารู้จักถนนสายปรารถนา Hanamikoji กันเลย Hanamikoji เนี่ยเป็นชื่อถนนในเขตกิอง เมืองเกียวโต มีชื่อเสียงในฐานะที่เป็นย่านเกอิชา ญี่ปุ่นเนี่ยรับวัฒนธรรมเกอิชามาจากประเทศจีน โดยในประเทศจีนเนี่ยโสเภณีชั้นสูงจะถูกเรียกว่าอิจี้ แต่ว่าจริงๆแล้วนะครับทั้งอิจี้แล้วก็เกอิชาเนี่ยไม่ใช่โสเภณีแบบที่เรามักจะเข้าใจกันในปัจจุบัน แต่ว่าเป็นสตรีผู้ที่ให้ความบันเทิงกับแขกในร้านด้วยการแสดงงานศิลปะให้ดู เช่นรำพัดอ่านบทกวี หรือว่าเล่นดนตรี รวมไปถึงศิลปะพื้นเมืองอื่นๆด้วย ผู้หญิงค้าประเวณีแบบดั้งเดิมของญี่ปุ่นเนี่ยจะถูกเรียกว่าโอยรัน โอยรันกับเกอิชาเนี่ยสามารถทำงานอยู่ในอาคารหลังเดียวกันได้ ก็คือในบ้านหลังหนึ่งเนี่ยที่เป็นซ่องก็จะมีทั้งโสเภณีที่ค้าประเวณี แล้วก็เกอิชาที่คอยต้อนรับแขกให้ความบันเทิงต่างๆนะครับแต่ว่าในยุคเอโดะเนี่ยรัฐบาลก็เข้ามาจัดการเรื่องนี้ให้มันเหมือนกับเข้มงวดมากขึ้นนะครับการค้าประเวณีเนี่ยก็มีลดลงโอยรันเนี่ยก็มีลดลงนะครับแล้วก็คนเนี่ยหันไปทำเป็นเกอิชาแทนมากกว่า เพราะว่ามีรายได้ดีมากกว่า ทีนี้พอถึงช่วงหลังสงครามโลกครั้งที่2นะครับพอญี่ปุ่นแพ้สงครามให้กับอเมริกา แล้วก็ทหารอเมริกาเนี่ยมาขึ้นฝั่งในประเทศญี่ปุ่นมากขึ้นทหารอเมริกาเนี่ยพอเห็นเกอิชาก็เข้าใจผิดคิดว่าเป็นโสเภณีนะครับก็เลยความเข้าใจผิดที่เรามีในปัจจุบันเนี่ยก็เริ่มต้นจากจุดนั้นนั่นเอง ทีนี้การแต่งตัวระหว่างเกอิชากับโอยรันเนี่ยก็จะแตกต่างกัน ก็คือวิธีสังเกตง่ายๆ ก็คือดูที่ผมนะครับโดยที่ผมของเกอิชาเนี่ยจะมีหวีเสียบปักอยู่แค่ด้ามเดียว ส่วนผมของโอยรันเนี่ยจะประดับด้วยปิ่นมากมาย แล้วก็ในการทาริมฝีปากเกอิชาเนี่ยจะทาริมฝีปากทั้งข้างล่างแล้วก็ข้างบน ส่วนโอยรันเนี่ยจะทาเฉพาะริมฝีปากล่างเท่านั้น ทีนี้นอกจากมีชื่อเสียงในฐานะเกอิชาแล้วเนี่ยถนนฮานามิโคจิเนี่ยยังเป็นสถานที่ตั้งของร้านน้ำชาที่มีชื่อเสียงมากก็คือร้านอิชิริกินะครับร้านอิชิริกิเนี่ยมันเป็นฉากในมหากาพย์ในภาพยนตร์ประวัติศาสตร์หลายเรื่องเลย แล้วก็เรื่องที่โด่งดังที่สุดก็คือโรนินทั้ง 47 คนนะครับตามเรื่องเนี่ยก็มีขุนนางคนหนึ่งเนี่ยคว้านท้องตาย เพราะว่ากระทำเรื่องเสียมารยาทต่อหน้าพระจักรพรรดินะครับตัวลูกน้องของขุนนางคนนั้นก็คือซามูไรทั้ง 47 คนเนี่ยก็เลยเหมือนกับตกงานกลายเป็นซามูไรจรนะครับทั้ง 47 คนเนี่ยก็เลยสาบานว่าจะต้องแก้แค้นให้กับนายของตัวเอง เพื่อตามสังหารนะครับคนที่ทำให้นายเนี่ยเสียเหลี่ยมแล้วก็ต้องคว้านท้องตัวเองนะครับโดยหัวหน้าซามูไรเนี่ยชื่อว่าโออิชิคุราโนสุเกะเนี่ยก็มากบดานอยู่ในย่านฮานามิโคจินี่แหละนะครับแล้วก็เข้าออกร้านน้ำชา เข้าออกซ่อง เข้าออกบ่อนพนันนะทำตัวเสเพลเพื่อให้ อีกฝั่งหนึ่งเนี่ยประมาทคิดว่าคนคงนี้เนี่ยคงไม่ได้มีอันตรายอะไรแล้ว พอได้จังหวะเนี่ยก็นัดรวมซามูไรทุกคนที่เป็นทั้ง 47 คนเนี่ยที่ร้านอิชิริกินะครับเพื่อวางแผนลอบสังหารคู่แค้นของเจ้านายตัวเอง แล้วก็ทำได้สำเร็จนะครับแต่ว่าทั้ง 47 คนนั้นเนี่ยตอนหลังก็ควานท้องตัวเองตายเพื่อสละชีวิตตามเจ้านายนะครับตั้งแต่นั้นเป็นต้นมาเนี่ยหนังซามูไรหลายเรื่องนะครับที่มันมีฉากเป็นการแก้แค้นการสู้รบเนี่ยมันก็จะต้องมีฉากหนึ่งเนี่ยเป็นร้านน้ำชาที่อยู่ในย่านสถานเริงรมย์นะครับมันก็จุดเริ่มต้นก็มาจากเรื่องนั้นนี่เอง แล้วก็หนึ่งในหนังที่ดังมากๆ แต่มันไม่ใช่หนังซะทีเดียวนะครับแต่เป็นการ์ตูนก็คือดาบพิฆาตอสูรภาค2นะครับก็มีฉากเป็นย่านสถานเริงรมย์เหมือนกัน ทีนี้เราจะมาพูดถึงเกมไพ่ฮานามิโคจิกันบ้าง เกมนี้ออกแบบในปี 2013 โดยนักออกแบบบอร์ดเกมโคตะนากายาม่านะครับมันเป็นเกมไพ่เล่น 2 คนนะครับเราเล่นเป็นลูกค้าที่มาจีบเกอิชาด้วยการให้ของขวัญกับพวกนางเหล่านั้น ซึ่งของขวัญเนี่ยก็จะมาในรูปแบบของไพ่นะครับได้แก่พัดร่มกาน้ำชาขลุ่ยซอของขวัญเนี่ยนะครับเป็นเรื่องสำคัญมากในการจีบเกอิชา เพราะว่าคนพวกนี้ครับเขาจะนับถือว่าเป็นเครื่องรางของขลังประเภทหนึ่งนะครับคนญี่ปุ่นเนี่ยมีความเชื่อโชคลางอยู่มากมาย เช่น ถ้าหันหมอนไปทางทิศเหนืออายุจะสั้น ถ้าต้มใบชาแล้วใบชาเนี่ยออกมาตั้งได้ ก็แปลว่าโชคดีนะครับแต่ถ้าเก็บไม้กวาดด้วยการปักด้ามไม้กวาดลงพื้นเนี่ยก็จะลูกค้าไม่เข้าร้าน หรือว่าถ้าเก็บหนังงูไว้ในกระเป๋าสตางค์เนี่ยก็จะทำให้ทำมาค้าคล่อง ส่วนเกม Hanamikoji เกมนี้นะครับใช้ระบบที่เรียกว่า I pick you choose ก็คือเราจะเลือกทำอะไรบางอย่าง แล้วก็คู่แข่งของเราเนี่ยก็จะต้องเลือกจากตัวเลือกของเรา เช่น ถ้าเราจั่วไพ่มา 4 ใบเนี่ยเราก็จะต้องเลือกแบ่งไพ่เป็น 2 กอง กองหนึ่งมี 1 ใบ อีกกองหนึ่งมี 3 ใบ ส่วนตัวคู่แข่งของเราเนี่ยก็จะเป็นฝ่ายเลือกว่าเอากองไหน แล้วเราก็จะได้อีกกองหนึ่งที่เหลืออยู่นะครับเพราะฉะนั้นการจัดวางไพ่เนี่ยมันก็จะสำคัญมากทำยังไงให้เขาเลือกในสิ่งที่เราไม่ต้องการและเหลือทิ้งไว้ในสิ่งที่เราต้องการจริงๆนะครับมันเป็นเกมที่จะต้องอ่านใจกันเยอะมาก แล้วก็ตอนจบเกมเนี่ยถ้าเกิดใครให้ของขวัญเกอิชาคนไหนมากกว่านะครับก็จะได้แต้มจากเกอิชานางนั้นนางนั้นไปนะครับเป็นเกมที่น่าสนใจมาก แล้วก็ผมเนี่ยชอบระบบ I pick you choose ที่ผมคิดว่ามันเข้ากับธีมตรงนี้มากๆ เนื่องจากว่าถ้าเราเป็นลูกค้าไปจีบเกอิชาเนี่ยนะบางทีมันจะแบบเผชิญหน้ากันตรงๆไม่ได้ถูกไหมครับถ้าเกิดเราทะเลาะกันตรงๆเนี่ยก็จะถูกไล่ออกจากร้านไปนะครับฉะนั้นมันก็จะต้องมีความถ้อยทีถ้อยอาศัยยิ้มให้กันแต่แบบแอบวางแผนเชือดเฉือนกันด้วยวาจาอยู่นะครับซึ่งระบบ I pick you choose เนี่ยผมคิดว่าเป็นกลไกที่เหมาะมากๆกับธีมของเกมนี้นะถ้าเกิดทราบอย่างนี้แล้วก็คิดว่าคงจะเล่นเกมนี้ได้อย่างสนุกขึ้นนะครับในสัปดาห์หน้าเนี่ยเราจะมาพูดถึงเกมธีมประเทศญี่ปุ่นอะไรต่อ ก็คอยรับฟังรับชมกันนะครับระหว่างนี้ก็ช่วยกดไลค์กด Subscribe ให้ด้วย ขอบคุณมากครับ